สวัสดีค่ะ ต่อมาเรามาเจอกับหลอดไฟ waterproof เนาะ สองคูณ เก้า ดับเบิลยู เก้า ดับเบิลยู ก็คือ เก้า วัตต์นั่นแหละ สอง คืออะไร สอง คือ สอง หลอดเนาะ แกะออกมาดูมันเป็นยังไง ตัวนี้เขาบอกว่าขาของเขาเป็นเหล็ก และเป็นสแตนเลสนะคะ บอกว่าใช้งานได้ยาวนาน ยาวนานยังไง แต่ว่าฝามันก็ยังเป็นพลาสติกอยู่ดี ของยี่ห้อ HIET เนาะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า H I E T เนี่ยค่ะ เขาก็ยังเป็นพลาสติกอยู่ โดยมากอะพวกพลาสติกอะจะใช้งานได้แบบประมาณนึงอะแล้วมันก็จะชอบเหลืองเนาะ มันเหลืองมันก็ใช้ไม่ค่อยได้ เพราะจะกรอบๆแตกๆแหละ แต่ก็เดี๋ยวลองดู ค่ะ เขาเป็นสแตนเลสมาให้อย่างนี้ มีจุกปิดเนี่ยต่อสายไฟขั้วอะไรพวกนี้มีมาให้ด้วยเนาะ บอกว่ามันจะใช้งานได้ยาวนานขึ้น หลอดก็เป็นเนี่ยค่ะ ที แปด สองหลอดนะ ขั้วเขาก็มียางอะไรมาให้นะคะ กันน้ำต่อสายไฟ นี่เลยประมาณนี้ ให้ดูกัน ก็เดี๋ยวเราลองใช้ดูแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่าอะไรมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนเนาะ จบรีวิวของหลอด ที แปด ขั้ว เออ แต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นหลอดกันน้ำกันฝุ่นก็จริงนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้หมายความว่าจะให้ไปใช้กลางแจ้งตรงๆอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ลองดูแล้วกัน มันใช้ได้แหละ